สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Winnie94Tarot นะคะ วันนี้แพรจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าคุณมีข้อเสียอะไรในสายตาเขานะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากที่จะบอกและเตือนอะไรคุณหรือเปล่านะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ไปดูกัน ข้อเสียของคุณนะหรอ เขามองว่าจริงๆ เอาดู background ที่เขาดูตัวคุณก่อนแล้วกันนะ เขาดูว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ บางครั้งขี้ลังเล ลังเล หรือว่าเป็นคนที่ชอบสงสัยอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณเวลาคุยอะไรกับเขาก็คือชอบถามชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถามในทุกๆอย่างเงี้ย เพราะอยากรู้ไง แล้วคุณก็เป็นคนที่ บางครั้งเขาแอบมองว่าคุณน่าจะมีเรื่องอะไรที่ toxic ในชีวิตคุณน่าไปเจอ เรื่องพวกนั้นมา ไม่ใช่แค่เรื่องเดียว อาจจะหลายเรื่อง เจอมาค่อนข้างสาหัส เขาสังเกตเขารับรู้ประมาณนั้น แต่ด้วยตัวคุณอะเป็นคนที่มีพลังงานบวก เขารู้ว่าคุณจะไม่ได้ยึดติดกับในเรื่องที่มันผิดหวังหรือเสียใจนั้นนานๆ แต่ต้องมี เขาเห็นคุณอะ เป็นคนที่บางครั้ง ตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไปหนึ่งดาบ บางครั้งเขาก็ คิดไม่นึกอยู่ในใจไง ไม่ลอง ค่อยๆใช้เวลาคิดก่อนเหรอก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร หรือด่วนตัดสินใจก่อน เพราะคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรอบคอบ แล้วคือ อีกเรื่องหนึ่งนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่บางครั้งพูดจา ตรงจนบางครั้งทิ่มแทงจิตใจใครบางคนหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร บางครั้งก็ วู่วามเกินนะ นี่คือสิ่งที่เขามอง แต่คุณเป็นคนที่ เข้าใจว่า คุณคงกลัวกับบางอย่างที่มันจะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคุณก็เลย ต้องรีบตัดสินใจหรือทำอะไรในช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะทำ หรือคุณเป็นคนที่ใช้เวลา ในการจัดสรรอะไรเนี่ยค่อนข้างไว เพราะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรในหลายๆอย่างในชีวิต เลยไม่มีเวลาที่จะมาพิถีพิถันหรือ มีเวลาในชีวิตเหลือเฟือขนาดนั้น อันนี้เขาเข้าใจได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณน่ะ ชอบมองเขาในแง่ลบ อันนี้แหละ คือสิ่งที่เขารู้สึกแบบไม่โอเคเลยนะคะ